สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปัจจพลซาวด์ครับผม คลิปนี้ก็มาเจอกันกับทีมงานปาขาน กับเจ้าซูมิโตโม่130ครับผม กับเจ้า6ล้อ FRR เอ้ยFRR 240ครับผม ทีมงานป๋าขานไม่ขาดคืนครับผม นานเลยทีเดียวเชียวครับ ที่ไม่ได้ถ่ายทำลงนะครับผม เจ้าซูมิโตโม่นี่หนักประมาณ13ตันกว่านะครับทุกคน ก็หน้าฝนอย่างนี้นะครับ ส่วนมากจะหาบ่อขุดยากนะครับทุกคน แต่พอดีว่า เจ้าของที่อยากได้นานะครับ เอาแล้วครับ ได้สัญญาณปล่อยตัวแล้วครับ24กับ24ครับผม ทีมงานป๋าขานนี่เจอแต่งานสบายๆนะครับเนี่ย กับเจ้าคุมพลัง 6HK1 240ครับผม ถ้าคันไหนผมไม่แน่ใจข้อมูลผมก็จะไม่กล้าพูดนะครับ เอาละครับได้สัญญาณปล่อยตัวแล้วครับผม วันนี้ไม่ใช้ขาตั้งกล้องนะฮะ ต่อกันด้วยเมกานะครับผม ฮีโน่เมกา JO7E นะครับทุกคน ก็ประจำอยู่ทีมงานฟ้าขาน มาประมาณ 2 ปีได้แล้วมั้งครับรถคันนี้ ก่อนนานๆทีนะครับที่จะได้มาลงรถดั้มรถแมคโครให้ได้ดูนะครับผม ส่วนเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงหน้านี้ก็เข้าพรรษานะครับก็เลยไม่มีเครื่องเสียงถ่ายลงให้ดูนะครับผม เอาละครับได้สัญญาณปล่อยตัวแล้วนะครับผมก็ เป็นการสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผม อ้าว สบายๆครับผม ถือว่าวิ่งง่ายนะครับ เอาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอล่ำลากันไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับที่ท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้จนจบก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับฝากทุกท่านกดไลค์แชร์เม้นเป็นกำลังใจให้กับผมปัจจุบันซาวด์ด้วยนะครับผม หากเม้นใดไม่ได้อ่านก็ต้องขอประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ